เออมาแล้วมาแล้ว yeah สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษเป็น part แรกของคลิปแบบนี้นะฮะ ก็คือจะเอา mod ที่เหล่าผู้คนเขาบอกกันว่ายากมากๆนะครับ เอามารวมกันนะในคลิปเดียวเลย มาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จะประกอบไปด้วยสาม mod นะฮะ ได้แก่ mod McDonald mod Weegee แล้วก็ mod Selever ร้องเพลงอ้านะครับ เป็นสาม mod หลักๆที่น้องๆก็ขอมาเยอะมากๆนะฮะ มาเราไปดูกันเลยครับผมไป let's go ที่สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกันฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวนะฮะกด sub กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปแรกของเรามาเรามาเริ่มกันเลย McDonald ด่าน Winter Horrorland นะฮะ let's go เออ <laughs> ชอบท่าท่าอย่างแฮเลย เพลงก็แฮโอ๊ย อือหือโคตรเร็ว โอ้โห เร็วเกิน โอ้ย โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่อ่ะตั้งใจดูแล้ว โอเค รู้ละ เร็วประมาณนี้นะ มา let's go เออ มาเลย <laughs> เขย่าแขนยังแฮ เฮ้ย ปลายนิ้วมีแสงด้วย เออ เฮ้ย ชุด girlfriend น่ารัก โอ้ย เอ้ย girlfriend ใส่ตุ้มหูกระดิ่ง เออ มาฮือเออ เดี๋ยวนะ จะตายเฉยเลย เออ เออ <laughs> หน้าตาฮาว่ะ เออ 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 มา โอ๊ย อย่าตายนะ เดี๋ยว อย่าตาย มันเร็วอ่ะ มองไม่ทัน เออ โอเค โอเค เอ๊ะได้ละได้ละ ดันกลับไปแล้ว ดันกลับไปแล้ว โอ้โห กดไม่ยากนะฮะ แต่ลูกศรมันเร็วมาก เออ มา เออ โอ้ย มองไม่ทัน โอ้ ท่าตลกมากเลย McDonald เออ มาเลย เออ เอาว่ะ น่าจะรอดมั้ง <laughs> หรือเปล่าวะ มา ขึ้นมา เย้ เออเริ่มทันละเริ่มทันละ เออ <laughs> เออเอาอ่ะผ่านแล้ว <laughs> เอออย่างแฮเลยนะหน้า McDonald อย่างแฮเลยไหมเดี๋ยวเราไปต่อที่อันต่อไปเลยครับผมไป let's go เออสำหรับอันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน mod ของ Weegee แล้วนะฮะเป็นอีกหนึ่ง mod ที่พี่มองว่ามันโหดมากๆเลยนะฮะโดยที่เขาอิงจากตัวไฟล์ของตัว Sadi Fuhadi นะครับไม่ต้องงงนะว่าทำไมมันขึ้นว่า Fuhadi นะครับเออสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผมมา let's go ไปเออ week Weegee นะครับ เดี๋ยวดูสิ เห็นเขาว่าโหดสุดๆเลยนะมาเรามาดูกัน อ้าวมีเนื้อเรื่องด้วยพระเจ้าการแข่งขันจ้องมองตากันยาวนานแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงกับไอ้มงกุฎสีม่วงนั่นมันช่างเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> อะไรวะ Starring หรือ Staring Contest วะน่าจะ Staring มั้ง เอ๊ะฮะ well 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 เราเจอใครกันเนี่ย นี่มันเจ้าเด็กใหม่ที่โด่งดังในอินเทอร์เน็ตตอนนี้นี่นะ แม่เจ้าหนูนั่งก่อน ดาวดวงใหม่อย่างเธอเนี่ยมันจะมอดเร็วนะรู้เปล่าเชื่อฉันสิ <laughs> ทุกคนเนี่ย เหมือนก็เคยที่จะชอบฉันนะแต่สุดท้ายเขาก็เอาฉันเนี่ยไปทำซะปุยปุยยำทำรีมิกซ์ใหม่ๆออกมาเพียบเลยนะแต่ยังไงก็ตามนะพวกเขาก็ยังเคารพฉันอยู่ ซึ่งในทุกวันนี้นะฉันก็ถูกมองเป็นเพียงแค่ตัวตลกตัวหนึ่งเท่านั้นแหละเฮ้อน่าเศร้าจัง แต่เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยถ้าเกิดฉันสามารถค้าเขาได้ด้วยเสียงเพลงอันไพเราะของฉัน บางทีฉันจะกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งแน่ๆการบุกรุกครั้งยิ่งใหญ่จะต้องกลับมาอีกครั้ง <laughs> อืม เอาละเจ้าหนู พูดในฐานะคนที่มาจากเกมซีดีกากๆเกมหนึ่งอะนะ แกจะต้องตาย <laughs> วีจีอย่างโหดเลย <laughs> เสียงเพลงอย่างแฮ โปเกมอนเลยวะ <laughs> เกมลุยจี เออ <laughs> หน้าตาตลกใช่ไหมไง เออ โอ้โหโคตรโหดเออ เออเดี๋ยวนะตั้งสติก่อนโอเค อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ โอเคตั้งสติละ เมื่อกี้ตั้งสติไม่ทันอ่ะมาเอาจริงละ <laughs> หน้าตาอย่างฮาเลยเสียงก็ฮา เออ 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 โอ้โห อืม เออ โอ้โห เออเออเออโอเคตั้งสติตั้งสติมา มาเลย let's go อือหือยากนะเนี่ย <laughs> เออเออ โอ้ย เออ let's go yeah เออ ได้อยู่ได้อยู่เออจับจังหวะได้ละ เออเออเออ เออ โอ้โห โอ้โห โอ้โหยากนะเนี่ยเออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ เอาว่ะ เออ โอ้โหตรงนี้อือหือปวดนิ้ว <laughs> จะเบิ้ลไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปวดนิ้วจะเป่งเลยมายังไม่จบอีกเหรอ เอออ่ะเอาว่ะ ผ่านแล้ว เออเดี๋ยวเราไปต่อที่เพลงต่อไปกันเลยนะครับเป็นเพลงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับไป let's go ไปเลย เออมาแล้วนะครับก็สำหรับคลิปสุดท้ายหรือมอสสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัว Selever ที่เป็นร้องเพลงเออของ Tankman นะฮะเออทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะฮะทั้งตัว Selever แล้วก็ทั้งเพลงของ Tankman เพลงเออนะฮะ <laughs> เออโหดแค่ไหนเรามาดูกันเลยนะครับแต่พี่มองว่าสำหรับมอดนี้เขายังทำลูกศรได้ไม่ค่อยดีมากนะฮะแล้วก็ยังมีบั๊กในเรื่องของการกดลูกศรติดติดดับดับๆอยู่นะฮะเออแต่ก็ไม่เป็นไรมาเรามาลุยกันเพื่อดูความสนุกของเพลงกันแล้วกันครับไป let's go
Three, two, one, go!
เออ เป็นอีกอารมณ์นะฮะ เอา Selever มาร้องเพลงเออ ลูกศรเยอะมาก <laughs> เออ yeah โอ้ย เนี่ย ลูกศรมัน โอ้ย กดแล้วมีหายหายไปด้วย เออ นะ นาย ตัวละครนายน่ารักนะ แต่นายทำท่าไม่น่ารักเลย โอเค นายชูนิ้วชี้นะ โอเค เราจะมองเป็นนิ้วชี้ มา เออ เอาว่ะ มันก็ได้อีกอารมณ์นี้นะ <laughs> Selever มาร้องเพลงเออ เออ แต่ตลกที่เขาออกแบบตัวละครเอา Selever มาใส่หมวก Tankman เออ เอาว่ะ เออ เออ <laughs> เออ เอาว่ะ ถือว่าโหดอยู่นะฮะ แต่เสียดายนะ ลูกศรเขายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอ๊ะ เอาละครับทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ คลิปที่รวมสาม mod เข้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีได้แก่ mod McDonald แล้วก็ Weegee แล้วก็ Selever ที่ร้องเพลงเออของ Tankman นะฮะ เป็นไงบ้างครับทุกคน ชอบเพลงไหนรักเพลงไหนลองแสดงความคิดเห็นกันนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับ สร้างสังคมดีๆในช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะฮะ ยินดีต้อนรับครับผม นะทุกคนเดี๋ยวลาไปก่อนครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นห่วงทุกคนมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากครับผม อ่ะ peace bye bye ครับ วู้ เกมลุยจี เออ <laughs> หน้าตาตลกใช่ไหมไง เออ โอ้โห โคตรโหด เออ